ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้ อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมาเล่นทางสารคามพี่น้องเฮาผู้ใดหานะครับ อนาคตพ่อพันธุ์ขาใหญ่ๆนะครับ หน้าเขาเปิดๆนะครับแม่ท้องแม่สาวมื้อนี้เพิ่นสิมีจักตัวจักรายการนะครับ ราคาสิเป็นจังไดมาหูจักกับเจ้าของเพิ่นสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวครับพ่อ
ที่พอภาพบ้านหลังทองตำบลห้วยเตยอำเภอกุดลังจังหวัดมหาสารคาม
โอ้ห่างหายกันโดนได้พอเนาะ
ห่างหายกันโดนนักแล้ว
เจียวเขาได้เจียวเขาให้พอ
ว่าท่านได้เจียวถ้าเขาให้แหละ
เขาให้เขา
เดี๋ยวเขาหน้ากำลังสิก้มสิเลี้ยง
บ่ได้กินเขาไม่เนาะ
ใกล้ละใกล้เขากินเขาไม่ว่าละ
นี่นะครับพี่น้องเฮานะครับจักตัวจักรายการพอมานี่
มื้อนี้เปิดสี่รายการ
ที่รายการเนาะ
แม่นผู้สองแม่ท้องแม่หนึงแล้วก็แม่สาวน้อย
นะครับ
อีกแม่หนึง
นี่เลยพี่น้องเฮาเอาเบอร์โทรไปต่อครับ
เบอร์โทร 090
090
4999
4999
167
167นะครับ เป็นเบอร์โทรนะพอเนาะ
แมน
เบอร์ไลน์เลยครับเบอร์ไลน์เลย
เบอร์ไลน์093
093
419
419
3068
3068นะครับตัวนี้เป็นเบอร์ไลน์ครับเบอร์โทรก็ได้เนาะพอเนาะ
แมน
นะครับมี2เบอร์เด้อพี่น้องเด้อนะครับเดี๋ยวผมขึ้นให้เอาตัวแรกแห้งมันเลยพอลูกไผ่ตัวนี้
ตัวนี้เป็นลูกเพชรลำโขง
ลูกชายเนาะ
แมน
ลูกชายเพชรลำโขงขาใหญ่บักคักเลยพี่น้องครับปาดตัวโอ้ยใบหูบักใหญ่พี่น้องเฮาเอิกใหญ่ไรกว้างเนาะพอเนาะ
แมน
คุณครับเบื้องทางเขาเพิ่นพี่น้องเฮา
เขาเปิดดี
ทางเขาเปิดกว้างดีนะครับ อัตลักษณ์งามชัดเจนขาวจานพานห้วนขาแข้งขาโอ้เล็บใหญ่ขาใหญ่แห้งตัวนี้นะครับเพิ่นอายุเท่าไหร่ก็พอ
อายุ11 เดือน
11 เดือนสูงเท่าไหร่แล้วนะครับ
สูง134 35ละ
34 35เนาะ
บวกลบ
34บวกลบเนาะ
แมน34บวกลบ
นี่นะครับพี่น้องเฮาขาใหญ่แข้งใหญ่นะครับต้นตัวลำชิ่งดี อัตลักษณ์ชัดเจนนะครับ ลูกชายเจ้าเพชรลำโขงนี่เนาะ
แมน
ลูกชายเพชรลำโขง11 เดือนนะครับคุณ ไงพี่น้องเฮาแม่เพิ่นใหญ่ปานใดเนาะพ่อเนี่ย
แม่เพิ่นสูง144 45นี่แหละ
144 45เนาะนะครับแต่ถือว่าเป็นแม่ทันซุมือนี่เพิ่นเอิ้นแม่รุ่นกลางๆเนาะพ่อเนาะ
แม่น แม่รุ่นกลาง
แม่รุ่นกลางนะครับแต่ว่าจ่ายลูกนี่โพดแล้ว
แม่น
แล้วราคานี่เกษตรกรจับต้องได้บ่
แม่นถ้าเกษตรกรละ
เอามาราคามาเลย
ราคาเปิดไว้39,000ราคาเปิด
แต่ว่าควายเบอร์จังสี่เนาะพอเนาะเอาง่ายๆเนาะถ้าสมมติว่าผู้เพิ่นอ่านออกเนาะ
แม่น
ก็คือเอาไปเลี้ยงมันว่า บ่รอบ่เป็นพอพันธุ์นี่ยังบ่ได้ก็ถือว่าเฮาเลี้ยงไปมันก็ใหญ่ใช้เงินเนาะ
ใหญ่ใช้เงินละ
ใหญ่ใช้เงินนะครับพูดน่ะเบิ่งหน้าตารอได้พี่น้องเฮาเนี่ยพูดน่ะอันนี้คือเฮาให้พี่น้องได้อ่านได้สองหน้า
แม่นใบ
บ่แม่นว่าอ่านแต่ไปแต่อนาคตอย่างเดียวนะครับนี่ใบหูใหญ่แข้งขาใหญ่เอิกใหญ่หน้าตารอทางเขาเปิดกว้างนะครับเขาส่งเสียเนาะ
แม่น
ปากจะไม่ใหญ่ใหญ่เนี่ย
ปากใหญ่กินหญ้าเจ๊งกันทะจันเลย
เศร้านมไหมครับเนี่ย
เอ้าบ่ทันเศร้าหักได้นมนี่งอเรื่องน้ำตาไหลเลียนอยู่เพิ่น
โอ้เพิ่นยังคือหอนแม่อยู่เนาะ
แม่น
นี่เด้อพี่น้องเด้อนะครับเบื้องหน้าตารอๆแล้วมาเบื้องด้านข้างพี่น้องเฮานะครับ โอ้รอเด้พี่น้องเฮาตัวนี้รอพุ่น
น้ำตาใหญ่สดๆอยู่เพิ่น
มาเบื้องด้านข้างเพิ่นนะครับ ขาบักไงนะครับท้ายยกสูงดีเนาะพ่อเนาะ
แม่นถ่ายยกสูง
โอ้ได้การได้การ
แข้งขาใหญ่อัศจรรย์
ปาดขาใหญ่บักคักเลยพี่น้องเด้อตัวนี้ลูกเพชรลำโขงนะครับเพิ่งพุ่น แข้งขายางใหญ่นะครับ ถ่ายดีแข้งขาดีต้นตัวลำชิงดีหนารอ โอ้ไปทางพุ่นย้อนแสงหันถ่ายเพิ่งพ่อ หมุนหมุนหมุน
เอาลูกเอา
39,000 บาทนะพ่อเนาะ
แม่น
39,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อนะครับราคาห้อง ไทยด้านเดียวเหรอพี่น้องเฮาพุ่นเบิ้งเงาหางเพิ่นบาดนี่ เบิ้งเงาหางนะครับเบิ้งไข่ลูกชายเพชรลำโขง11 เดือนสูง134บวกลบนะครับ มาดีอยู่ดีพี่น้องเฮาขาใหญ่นะครับเกิดจากแม่145
แม่น
39,000 บาท
39,000 บาท
ส่งให้ฟรีว่าพออีสานเฮา
ส่งให้ฟรีตัวอีสานเฮาละ
ส่งให้ฟรีเนาะ
แม่น
นะครับเป็นราคารวมส่งเด้อพี่น้องเด้อต่อเอาเนาะพอเนาะ
ต่อเอากันราคา
นี่พี่น้องเฮานะครับ
ราคา
ตำนี้บ่มี
ราคาห้อง
ตำนี้มีบ่พอ
ตำนี้บ่มีรับประกันตำนี้เลย
รับประกันตำนี้ให้
แม่นบ่มีตำหนิ
ส่งให้พร้อมอีสานบ้านเฮาเนาะ
แม่น
เนี่ยแบบรอพี่น้องเฮาเอาปล่อยเลยครับเบิ่งตัวต่อไปเลย แข็งใหญ่คักๆพี่น้องครับพุ่น เบิ่งในเปียงอุ้ยขาใหญ่แห้ง หลวมดีนะครับลำตัวสี่เหลี่ยมพื้นผารอเลย เอาพี่น้องครับบาดนี้เบิ่งตัวที่สองของรายการนะครับ เอาพ่อลูกไผ่ตัวนี้ครับ
ตัวนี้ลูกเพชรสยาม
ลูกชายเนาะ
ลูกชายเพชรสยาม
โอ้อัตลักษณ์ไหมขอแข้งขอขาขาใหญ่ดีทุกตัวเนาะพ่อเนาะ
แม่นขาใหญ่ดีทุกตัว
ป้าตัวลูกชายเพชรสยามอายุ
อายุ11 เดือนคือกัน
11 เดือนคือกันพี่น้องเฮานะครับอู้ยเบิ่งดีล่ะคุณ
แม่น
หน้าตาโพดโพ เงาเขาใหญ่ตัวนี้เนาะ
แม่น
เงาเขาใหญ่นะครับอัตลักษณ์ชัดเจนแข้งขาใหญ่11 เดือนสูงเท่าไหร่ก็พอ
สูง135 36
135 36ไล่เลี่ยกันครับตัวนั้นเนาะ
แม่นแม่นไล่เรียกกันกับตัวนั่นแหละ
โอ้แม่เพิ่นใหญ่ปานใดครับ
แม่พุ่นสูง140 56เท่าแม่เพิ่น
แม่เพิ่นกับสูสีไล่เลี่ยกันพี่น้องเฮานะครับ145
แมน
46หน้าตาทางเขาทรงเสีย
แมน
แบบล้อตัวนี้เนาะ
ตัวนี้ก็แบบรอเลย
แบบล้อเลยพี่น้องเฮาแข้งขาใหญ่เรียบเรียบดีบ่ต้องห่วงสายอุทัย แล้วเป็นลูกของพ่อเด่นพ่อดังนะครับลูกชายเจ้าเพชรสยาม11เดือนสูง135 36ขาใหญ่เล็บใหญ่ต้นโตลำชิงถือว่าได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับจักบาทพอตัวนี้
ตัวนี้เปิดไว้39,000คือกัน
โอ้ได้ค่าผสมขึ้นมาเนาะผู้สม
ได้บ่ได้ก็ไปตามนี่แหละ
ไปตามฤดูกาลเนาะ
ไปตามมาดูกัน
ไปตามฤดูกาลไปตามเนื้อผ้าไปตาม
แมน
คือว่ายังก่อนเฮ้ไปตามพี่น้องคนภาคเป็นแล้วเนาะ
แมน
นะครับตามยุคตามสมัยตามท้องตลาดพี่น้องเฮา
ไปตามยุคตามสมัยตามท้องตลาดละ
แข้งขาใหญ่ดีหางลามตัวนี้เนาะ
แมน
หางลามดีนะครับโอ้ยืนดีตัวนี้ไหม ตัวนี้เป็นควายลึกเนาะพอเนาะ
ตัวนี้เป็นขั้วลึกได้ตัวนี้
เป็นควายลึกนะครับขี่โผพนๆนี่คือสายอุทัยแท้ๆเลยแต่เป็นแบบนี้เนาะ
แมน แมน
ขี่โผพนๆนะครับพี่น้องครับแข้งใหญ่ขาใหญ่กระดูกกระเดี่ยวดีเดี๋ยวผมให้เบิ้งนะครับ เบิ้งเล็บเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ พวนเล็บ จิกดีบ่มันเล็บกล้ามปูเนาะ
บ่บ่เลยความปูเล็บจิกยังเลย
ชิดดี ยางรอเลยพี่น้องเฮาตัวนี้ สวนเข้าไม้คือกัน
แมน
<laughs> รอพี่น้องเฮาตัวนี้ก็รอคือกันนะครับลูกชายเพชรสยามอายุ11เดือนสูง135 36นะครับ
39,000
39,000 บาทราคาห้องพี่น้องเฮาราคาเปิดราคาห้องนะครับต่อรองได้เนาะ
แมน ราคาห้อง ต่อรองได้
ต่อรองได้ส่งให้ฟรีคือกันบ่ครับตัวนี้
ส่งให้ฟรีคือกันละ
ส่งให้ฟรีคือกันเนาะครับเนาะ
แมน
ตำนี้เด้อครับไม่มีบ่พอ
ตำหนิบ่มี
บ่มีเนาะ
แมนบ่มีจักตัวละตำหนินี่
บ่มีเด้อพี่น้องเด้อ เอาสมพี่สมน้อง ถ่าโดนนี่หรอกพี่น้องเฮานะครับโดนแล้วบ่ได้ไทยหันไทยมาพอป่ะเนี่ย มันหลายเดือนสิครับ
ห่วยหลายเดือนแล้วค่ายยาก จะว่ายากอีหยัง
<laughs>
ตื่นขึ้นมาแห่งมีแต่ไปก็ไป
มาเบิ้งเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากได้ควายเลี้ยงอยู่นี่งัวเลี้ยงนะครับเป็นปลาเลยพี่น้องเฮานะครับรวมๆแล้วพ่อ40บ่พอ
ก็สิประมาณนี้แหละบ่ถึงกับสูสีแหละ
สูสีเนาะ
แม่น
ประมาณ40ตัวเด้อพี่น้องเด้อนะครับเต็มเลยเดี๋ยวผมแผ่นกล่องให้เบิ้งนะครับเบิ้งหางเบิ้งท้ายเบิ้งชิง เนี่ยลูกชายเพชรสยามนะครับ11เดือนสูง135 36นะครับเกิดจากแม่146บวกลบนะครับ 39,000 บาท
แม่น
ต่อรองได้ทุกตัว สุดยอดตำนี้บ่มีเนาะ
บ่มีตำหนิ
เอาตำนี้บ่มีส่งฟรีให้อีสานคือเก่าพี่น้องเฮาไปเบิ่งตัวต่อไปเลยครับ
เอาลูกมา
เอาพี่น้องครับบาดนี้มาเบิ่งตัวที่3ของรายการเนาะพอเนาะ
แม่น
โอ้ตัวนี้ไหม สายอุทัยเลยติพอตัวนี้
ตัวนี้สาวไทยเลย
โอ
ท้องยังแต่จันเลยพร้อมจะกินน่องแล้ว
้ย บ้าตัวเบิ่งอัตลักษณ์พี่น้องเฮานะครับตาแต้มตาโปเนาะ
แม่น
ตาแต้มตาโปตาใหญ่เอาหาวให้เบิ่งอีกต่างหากนะครับพวกน่ะอัตลักษณ์มีนะครับ ตาแต้มนะครับแก้มจำข้ออ่องถุงน่องขาวนะครับ พูดนะ ใส่กำไรหน้าหลังครบเลยนะพอเนาะ
แมน
แข้งขาใหญ่เรียบๆดี สูงเท่าไหร่พอตัวนี้
สูง140 45แล้วบวกลบ
ประมาณนี้เนาะเอา
ประมาณนี้แหละ
144บวกลบซะเนาะ
แมน
144บวกลบเด้อพี่น้องเด้อนะครับท้องสีคลอดแล้ว
ท้องสิไข่รอดคลอดแล้วท้องนี่
ท้องครับไผ่พอนี่
ท้องเขาเพชรผ้าด้วย
เพชรพารวยเด้อพี่น้องเด้อนี่นะครับของแท้เลยแน่นอนพี่น้องเฮาตัวนี้ เพชรพารวยนะครับ เป็นตะเจ็บตะเลียงไว้เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเพชรพารวยเพิ่นได้เสียไปแล้วพี่น้องเฮานี่นะครับแข้งใหญ่ขาใหญ่ แล้วสำคัญคืออ่างใหญ่เนาะพอเนาะ
แมน
อ่างใหญ่นะครับชิงดีตัวนี้
อ่างไงลึกคักย่างคักเลย
ลึกดีแล้วหัวเบาเชิดดี
แมน
โอ้ โถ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 เบิ้งพี่น้องครับพ่น เอาหางก็ลึกตัวละ
หางลึกดี
หางลึกดี ลามดีเอาหมุนไทยบ้างพอจูงขึ้นไปเลยจูงหมุนหมุนมาเลย
เอาลูก
พี่น้องได้เบิ้งชัดเจนนี่พี่น้องเฮานะครับโอ้มืดดำคำตาคือเก่าพี่น้องเฮามืดมือว่ามีแสงนะครับคึม เอา จูงอีกพอจูงอีก
เอาลูกมา
จูงไปเลยครับจูงไปเลยจูงไปเลยให้พี่น้องเบิ้งทายยางน้ำ อันละอันละวนมาบ่ะนี่วนมา
เอาลูกมา
นี่พี่น้องเฮาเบิ้งนะครับเอายืนครับยืน กึกเอาพี่น้องเฮาพิจารณาเอานะครับ ลูกที่สามดีกว่า
แม่น
ลูกที่สามค่าทองนะครับ
ลูกที่สามค่าทอง
กับเพชรผ้ารวย นะครับได้สิคลอดแล้ว10 เดือนแล้ว
ได้10 เดือนแล้ว
โอ้สิคลอดที่ปีใหม่ตัวนั้น
ขันว่าผิดก็ใช้ปีใหม่นี่แหละ
<laughs> นี่เด้อพี่น้องเด้อนะครับหนาตึ๊บพี่น้องเฮาจักบาทก็พอจักบาทก่อนนี่
เปิดไว้ ราคาเปิดไว้53,000
โอ้ย แต่จีซื้อ 2-3 แสนได้พอตรงสีเนาะ
ห่วยบ่ได้ว่าแล้ว 2-3 แสนหอดบ่นอนนี่ยานเพิ่นมาขายให้
<laughs> โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ได้การตัวนี้แบบอ้างพี่น้องเฮาผู้ใดหาเลี้ยงนะครับผมแนะนำเลยพี่น้องเฮาตัวนี้ยังหนาตาสร้างเลยนะครับ สวยๆเลยเนาะ
แม่น
สายอุทัยสูง144บวกลบนะครับทองกับเพชรผ้ารวยพี่น้องเฮาแบ่งพี่แบ่งน้องไปเลี้ยงนะครับ 53,000 บาท ราคาเปิดราคาห้องต่อรองได้ เนี่ยเอาปล่อยธรรมชาติของพ่อไปเนี่ย โอ้งามมีเนาะพ่อเนาะเอาธรรมชาติเราทีนี้
แม่น
<laughs>
ธรรมชาติแล้ว
โอ้เง่าพี่น้องเฮาเง่าเป็นควายที่อ้างลึกนะครับเง่าแล้วหู้พร้อมตัวนี้พอไปซาซาเลยเนาะ
โอ้เสียงดี
ไปซาซาจึงเชื่องนะครับควายจังซี่เนี่ยเบิ่งเอาเลย
ไปซะ
อุ้ยเต็มตึ๊บเลยพี่น้องครับพวน เอาได้การตำนี้ไม่มีเนาะ
บ่มีตำหนิ
ส่งให้ฟรีสารให้เขา
แม่น
ไปเบิ่งตัวต่อไปเฮา เอาพี่น้องครับบาดนี้มาเบิ่งตัวสุดท้ายของรายการได้พอเนาะ
แมน
มาลูกไผ่ตัวนี้
ตัวนี้ลูก เบิ่มพันล้าน
ลูกสาวเนาะ
ลูกสาวเบิ่มพันล้านแล้วนี่
ลูกสาวเบิ้มพันล้านนะครับโอ้ขาใหญ่อ้วนตึ๊บถ่ายยกสูงดีจักเดือนครับนี่
ตัวนี้15 เดือน
15 เดือนนะครับ
15 เดือน
นี่พี่น้องเขากำลังมาเลี่ยมเนาะ
แมน
หัวโหนกดีป้านหัวใจมันโหนกข้างในเสีย
หัวโหนก
หัวโหนกปากใหญ่ดังใหญ่นะครับอัตลักษณ์ชัดเจน
อัตลักษณ์บักชัดเจน ตาแต้มบักคัก
ตาแต้มแก้มจ้ำข้ออ่องถุงน่องขาวนะครับใส่กำไลหน้าหลังครบเลยทั้งสี่ขา ที่พอนี่ ควาย ที่มันมีที่ผู้เฒ่าพันผ้าวานี่ ควายมีกำไรก็คือกำไรเนาะ
แมน
นะครับใส่กำไรก็คือมีกำไรพี่น้องเฮานะครับนี่ ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ
กำไรชัดเจนบักคักเลย
แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็อยู่ที่ราคาตัวเพิ่นละเนาะ
แมน
ตัวนี้ลูกสาวเบิ่มพันล้าน อายุ
15 เดือน
15 เดือนสูง
สูง133บวกลบ
133ประมาณนี้เนาะ
แมน
นี่เด้อพี่น้องเด้อเบิ่งคิงเพิ่นนะครับหนาตึ๊บเลยพี่น้องเฮาเนี่ย ปวดนะ จักบาทพอ
ตัวนี้เปิดไว้ 25,000
<laughs> สำหรับพี่น้องงบหน่อยทุนหน่อยตัวนี้
แมน
เอางบหน่อยทุนหน่อยจัดเด้อพี่น้องเด้อ นี่นะครับเบิ้งตัวลำชิงท้ายนี่โอ้ ป้าถ่ายไหมมุ่นอุ่มหลุมเลยพี่น้องเฮา นะครับเอาจากตื่นผมตัวนี้
แมน
มาอะไรย้ำมา
พี่ลูกมาพี่ ยับเข้ามาเข้ามา
มามามาย้ำมาย้ำมา หันหน้าทางพุ่นพ่อมาเนี่ยเดี๋ยวขอบังถ่ายก่อนบ่หันหน้าทางพุ่น สิบังถ่ายมัน หูแล้วความสูงราคาดูแล้วขอบังถ่ายจังหน่อย ปาดโถ ถ่ายว่าธรรมดาด้วยเนาะ ถ่ายมุ่นลุมอุ่มเลยพี่น้องเฮาอุ้ยแข้งขาดีพร้อม
แมน
งามเลยตัวนี้เนาะ
ถือว่างามมากคักเลยตัวนี้
แล้วราคานี่เกษตรกรนี่ได้เลย
แมน
อันนี้ห้องก็คือดิพอ
อันนี้ราคาห้องเด้อนี่
<laughs> เมื่อมันมองเอาดิติ
บ่แม่นมองเอา
คือขันเพิ่นให้หมดเอาบ่
คันให้หมดกะสิเฮ็ดจังไดล่ะกะสิเอาตัว
เอาเด้อ
ราคาเปิดก็ได้เนาะ
<laughs> พอยังหมูผ้าว่ากันให้หมดเอาดิเราวะ <laughs> นี่พี่น้องเฮานะครับเอา ลูกสาวเบิ้มพันล้าน
แมน
อายุ15 เดือนสูง133ติพอ
สูง133บวกลบ
33บวกลบเด้อพี่น้องเด้อนะครับตัวนี้เราเปิดไว้20,000
25,000
25,000 บาทนะครับเป็นราคาเปิดราคาห้อง
แมน
ส่งให้ฟรีพร้อม
แมน
โอ้ งามตัวเนาะหนางามเนาะชิ่งดีข้อไงตัวนี้
หนางาม เราชิ่งดีหมดงามหมด
เป็นแต่เป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้สบายๆเลยพี่น้องเฮาเนี่ย
แมน
เบิ่งในเปียงโอ้ยนี่ผู้ใดโทรมาอีกละ เอาตัวลำชิ่งดีพี่น้องเฮา พี่หน้าเอานะครับแข้งใหญ่ขาใหญ่ได้การอยู่ตัวนี้ ย่างสวยเลยพี่น้องครับแล้วราคานี่แบ่งปันพี่ปันน้องไปเลี้ยงนะครับ25,000 บาท เนี่ยงบหน่อยทุนหน่อยเอาไปแบบนี้ไปเลี้ยงบ่ต้องคิดเนาะพอเนาะ
แมน
คิดว่ามันสิขาดทุนขาดหยังกะขันบ่เลี้ยงให้มันจ้อยมันบ่ขาดหรอกเนาะ
เฮ็ดจังไดก็บ่ขาดคำว่าเลี้ยงให้มันจ่อย
เลี้ยงให้มันอ้วนมันใหญ่มันพี่ให้มันอ้วนมันใหญ่ขึ้นกว่านี้ได้อายุกว่านี้
แม่นคันเลี้ยงคันมันเลี้ยงก็มีแต่อ้วนแต่ใหญ่หันละควายนี่
มันก็สิเป็นตัว 30,000 40,000 50,000 ไป พี่น้องพิจารณาเอานะครับเนี่ยพิจารณาเอาเลยนี่โดนๆมาเทื่อนึงได้การอยู่อีพอ ว่ามันแปะเครื่องปีหรอบ่
เอาก็พูดแล้วเนาะ
นะครับ
จนว่า
ศูนย์ยังก็เบอร์โทร
เบอร์โทร 090
090
49999
4999
167
167นะครับเป็นเบอร์โทรเบอร์ไลน์พอ
093
093
419
419
3068
3068เป็นเบอร์ไลน์พี่น้องเฮานะครับโทรมาได้ตลอด24ชั่วโมงเน้นมาเบิ่งตัวจริงนะครับบ้านวังทองเนาะ
แม่นบ้านวังทอง
บ้านวังทองตำบลห้วยเตยอำเภอกุดลังจังหวัดมหาสารคามเอาปล่อยเลยพ่อธรรมชาติไปเลยครับปล่อยธรรมชาติไปเลย ปล่อยสิว่าคอยจับสิเนาะ
บ่สิว่าข่อยจับเพราะว่าไหนว่า
เฮาเลี้ยงธรรมชาติ
เรื่องธรรมชาติน้ำมาแรงก็ปล่อยเลี้ยงน้ำลำมูนี่ละมูน้ำพวกไปนี่แหละ
นั่นพี่น้อง เอาพี่น้องเฮามากันในทั่วมาเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้พ่อไว้เท่านี้ครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
ครับ